ประชาธิปัตย์เร่งสอบ สสงูเห่า โหวตนายกเศรษฐา นายสาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์กรณีที่สสพรรคประชาธิปัตย์โหวตสวนมติพรรคในการเลือกนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสิน ซึ่งทางพรรคประชาธิปัตย์มีมติโหวตให้พรรคไม่ออกเสียง แต่กลับมีสสโหวตเห็นชอบถึง สิบหก คน นายสาธิตกล่าวว่าองค์ประกอบของพรรคมี สาม ส่วนก็คือพรรค กรรมการบริหารพรรคและสส การที่ไปปฏิบัติแล้วทำให้พรรคเสื่อมเสียชื่อเสียง และไม่ปฏิบัติตามจรรยาบรรณทำให้เกิดความแตกแยก เป็นสิทธิของสมาชิกพรรคจำนวน ยี่สิบ คน ที่จะเข้าชื่อตั้งกรรมการสอบสวนว่าพฤติการที่ทำนั้นมีความสูญเสียต่อพรรคมากน้อยเพียงใด แม้จะเป็นสสแต่หากมีพฤติกรรมอย่างนี้ก็ชัดเจนว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการไปเจรจาเพื่อจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งการร่วมรัฐบาลนั้นต้องมีหนังสือเชิญอย่างเป็นทางการจากพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ดังนั้นการดำเนินการของพรรคประชาธิปัตย์มีขั้นตอนอยู่ บุคคลใดที่เป็นสสหรือทำหน้าที่รักษาการที่ไม่ใช่ตำแหน่งโดยตรง และไม่ได้รับอนุญาตจากกรรมการบริหารพรรค หากไปเปิดตัวเกินหน้าที่จนพรรคเสื่อมเสีย ต้องยอมรับว่าในระบบตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นฝ่ายค้าน พรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องไปดำเนินการจัดการปัญหาภายในของพรรค สำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีตามกฎหมาย ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ แต่ถ้าที่ประชุมมีการพูดคุยและมีมติ ก็ควรจะปฏิบัติตามมติ แต่ถามว่าผิดหรือไม่ มีรัฐธรรมนูญที่ใหญ่กว่าข้อบังคับพรรคคุ้มครองอยู่ แต่เมื่อมีการคุยกันไปแล้ว ไปลงอีกอย่างหนึ่ง ก็ก่อให้เกิดความแตกแยกในพรรค และสร้างความเสียหาย ส่วนต้องขับออกจากสมาชิกพรรคหรือไม่ก็เป็นไปตามหนักหรือเบา ส่วนตัวมองแล้วว่าหนักมาก อยู่ที่ระเบียบข้อบังคับของพรรคว่ากรรมการบริหารพรรคมีมติร่วมกับที่ประชุมสสอย่างไร โทษหนักก็สามารถขับออกจากพรรคได้ ทุกเรื่องก็สามารถพูดคุยกันได้ แต่ความเสียหายในระดับนี้ หัวหน้าพรรคก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวน นายสาธิตกล่าวทิ้งท้าย